มาอีกแล้วจ้า พามาดูดอกไม้อีกแล้ว สีสันหลากสีนะคะ มีสีคล้ายๆสีเนื้อค่ะ แต่ว่าตัดไปบ้างแล้วล่ะ หลังจากไหว้ผีเดือนที่7เราก็เลยตัดใกล้ๆจะหมด ตอนนี้จะเริ่มมาไหว้ผีอีกหนึ่งครั้งแล้วค่ะ เดือนนี้เดือนที่8แล้วเนาะ อีกวันที่10กว่าก็จะเป็นไหว้ผีแล้วค่ะ เราเลย ตัดก่อนจะหมด โอ้ แมงปอค่ะ แมงปอ แมงปอ บ้านเราเรียกอหย่างก็คือแมงกะเบียบโอ้ยแมงกะบี้ แมนแมนค่ะ แมงปอค่ะ ญี่ปุ่นก็มีแมงปอด้วยค่ะเด้อ งามจะได้ค่ะ สีนี่ก็งามอยู่ แต่ว่า ปีนี้ไม่ค่อยให้บานเยอะนะคะ เพราะว่าดอกไม้ปีนี้ไม่เยอะค่ะ ที่ร้านไม่พอขายเลยตัดได้ไวๆค่ะ เลยไม่มีให้ดูเยอะๆ ปีนี้ใกล้ๆตัดดอกไม้ทั้งหมดบานไม่ทันค่ะ เพราะว่าดอกไม้ขายดีแล้วก็ดอกไม้เราก็ทำน้อยด้วยค่ะ เลยอะไรนะคะ ตัดทันแล้วก็ยังไม่บานดี ดอกสีสวยค่ะ หวานหวานดอกออกเป็นสีเนื้ออมชมพูนิดๆค่ะ ก็หวานดี ส่วนนี้รู้สึกจะมี2สีนะคะ อีกหน่อยจะเดินไป ให้ดูอีกมีรู้สึกจะมีอีก2สี อีกสีหนึ่งจะคล้ายๆเป็นสีเหลืองๆนิดๆค่ะ เหลืองอมชมพูนะคะ อันนี้เป็นสีเนื้ออมชมพูนิดหน่อยนะ คิดว่าจืดสีจืดๆ ตัดไปมั่งใกล้ๆจะหมดแล้วค่ะตอนตรงนี้ ก็เลยพามาดูสักหน่อยนึง บ้านเรามีดอกเบญจมาศหลายๆสีค่ะ หลังจากนี้ก็จะมีทุกๆเดือนจะมีแต่ละสีแต่ละสีไม่เหมือนนะคะ ที่บ้าน เดือนที่8เดือนที่9เดือนที่10เดือนที่11 12มีทุกๆสีค่ะ แต่ว่าจะเป็นสีไม่เหมือน ทุกๆเดือนจะสีแตกต่างกันไปค่ะ เราทำดอกไม้ ดอกเบญจมาศช่วงฤดูร้อนนี่เยอะเหมือนกันค่ะ ไปถึง ปีใหม่ค่ะ เราจะมีดอกเบญจมาศให้ดู หลากสีเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็เลยได้นะ ว่างๆหน่อย ไหว้ผีเสร็จแล้ว แล้วก็ดอกไม้ก็น้อยลงก็เลยพามาดูหน่อย ขอโทษค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเยอะๆ เพราะว่าปีนี้ดอกไม้ไม่ปล่อยให้บานเยอะๆเลยอะไรนะ นิดหน่อยจะไม่สวย แต่ก็ดูไว้ ดูให้หน่อยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วสีสวยๆค่ะ ดอกคิคุนี้ ดอกเบญจมาศนี้นะคะ คนญี่ปุ่นพูดดอกคิคุค่ะ โอ้ เอาไม่ตะไคร้ตะวางไว้ด้วย คนญี่ปุ่นพูดดอกคิคุ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งที่ข้างๆอีกข้างหนึ่งสวนนี้จะมีปลูก2สีค่ะ2สี3สีเนาะ แถวนี้จะเตี้ยหน่อย ตรงกลางจะยาวเหมือนกันค่ะ จะเป็นสีเหลือง คิดว่าต้นเดือนหน้าก็คงบานได้เหมือนกันละค่ะ ตอนนี้ยังไม่บานนะคะ บานนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้บานนิดหน่อย แต่ว่าสีตรง กลางสวนน่าจะยาวค่ะ เพราะว่าเราปลูกไว เลยยาวไปหน่อย ตรงนี้ก็พอดีพอดีค่ะ สีนี้ไม่ยาวไม่สั้นไม่ยาวค่ะ สวยด้วย พอดี ถ้ายาวเกินไปก็ทำยากเหมือนกันนะคะ ตัดยาก เลยพามาดูสักหน่อยหนึ่ง ส่วนนี้ประมาณ 30-40 ตารางวาค่ะ ความอะไรนะคะ ความยาวของสวนค่ะ เลยพามาดูหน่อย จะได้ดูว่าสีไหนสวยกว่ากัน อธิบายให้ด้วยค่ะ ดูแล้ว <laughs> พามาดูแต่ดอกไม้เบื่อหรือเปล่าไม่รู้ ทุกๆปีก็จะอะไรนะ ปล่อยให้บานเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปีนี้ไม่ปล่อยให้บานตัดไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าดอกไม้ขาดตลาด ปีนี้ผักก็ขาดตลาดค่ะ ดอกไม้ก็ขาดตลาดนะคะ ไม่พอขาย สาเหตุคนส่งก็อะไรนะ เขากลัวโควิด เลยคิดว่าเขาทำสวนน้อยลง คนญี่ปุ่นก็เลยของทุกอย่างจะขาดตลาด หรือว่าของต่างประเทศเข้ามาไม่ได้ ไม่แน่ใจนะคะ จะเป็นดอกไม้หรือว่าเป็นผักปีนี้มีราคาค่ะ ราคาสูงสูง ขายได้ดีๆด้วย เพราะว่าคนญี่ปุ่นอันนี้จะเป็นออกสีส้มๆหน่อยค่ะ สีส้มๆ อันนี้สีนี้ก็สวยค่ะ แต่รู้สึกจะหมดไปแล้วนะคะ สีสวย สีนี้ Bunsom ก็ชอบค่ะ ส่วนนี้จะมี2สี3สีเหมือนกันค่ะ สีนี้ก็ออกแตกต่างกันหน่อยค่ะ ก็ตัดไปเยอะแล้วค่ะ สีนี้รู้สึกจะตัดไปเยอะแล้วใกล้ๆหมดแล้วค่ะ Bunsom ก็ชอบอยู่เหมือนกัน ต้นแล้วก็ใบไอกลีบใบเหรอคะ คล้ายๆกันค่ะ กับอะไรนะ สีเนื้อนี่นะคะ